สวัสดีครับพบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV วันนี้มาชวนมองกันไปไกลๆนะครับกับการลงทุนในกลุ่ม thematic ที่เรียกว่ารอยังไงก็ไม่มานะครับเชียร์ยังไงก็ไม่ขึ้นกับ Genomic ดี เอ็น เอ Sequencing นะครับนวัตกรรมการแพทย์แบบล้ำๆเนี่ยปัจจุบันนี้ปัจจัยการลงทุนเป็นยังไงบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับคนที่ถืออยู่แล้ว หรือกำลังจะตัดสินใจเข้าลงทุนเนี่ยเหมาะกับใครลงทุนเท่าไหร่ดีนะครับวันนี้มีคำตอบให้ ครับ จั่วหัวตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าธีมเรื่องของ Genomic เนี่ยเรื่องของนวัตกรรมการแพทย์ล้ำๆเนี่ยส่วนตัวแอบเชียร์อยู่นะครับเพราะเหมือนบอลไทยเนาะหรือว่าสู้ยังไม่ได้นะครับยังไม่เข้าบอลโลกหรอกแต่ว่าก็อยากจะให้ชนะอยากให้พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันสอดคล้องกับชีวิตเราในอนาคตนะเราจะรักษาโรคมะเร็งได้ไหมเราจะรักษาโรคสำคัญสำคัญโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาคือโควิดได้ดีได้หายขาดหรือเปล่านะครับก็กลุ่มนี้แหละน่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยปกติเราจะฟังแต่ทางคุณเคที่เนาะจาก ARK Invest ที่เขามี ARKG ที่เป็น อี ที เอฟ เกี่ยวกับเรื่องของ Genomic โดยเฉพาะนะครับก็จะมีข้อมูลเข้ามาให้เราได้ศึกษาได้ติดตามบางส่วนแต่วันนี้จะเป็นอีกมุมนะครับของเจ้าประจำขาเดิมนะครับคือ Baillie Gifford นะครับทำออกมาทีเดียวสี่ธีมรวดนะครับก็คือเรื่องของเอ่อ mobility นะเรื่องของรถนะอนาคตเรื่องของอาหารเรื่องของเอ่อ biology ในอนาคตนะครับ Genomic ตัดแต่งพันธุกรรมแล้วก็เรื่องของ payment นะครับสี่เรื่องรวดก็เลยหยิบเรื่องของที่ผมเชียร์มาก่อนก็คือเรื่องของพันธุกรรมเนาะการรักษาโรคในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรนะครับหยิบมาเรื่องนึงก่อนนะครับสรุปสั้นๆดังนี้อันนี้ก็คือเอ่อ investment analyst เนาะคือนักวิเคราะห์ของเขานั่นแหละครับก็คือคุณโรสงูเย็นนะครับ <laughs> งูเย็นนะครับเหงียนนะครับ ก็เป็นทีม Baillie Gifford นะครับเล่าให้ฟังเอ่อเป็นวิดีโอไลฟ์สดนะประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะครับก็สรุปมาให้สั้นๆนะครับก็โดยสรุปข้อที่หนึ่งนะครับก็คือว่าการปฏิวัติครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สี่นะครับหลังจากที่เรามีเรื่องของเอ่อเครื่องจักรเนาะมาแทนที่มนุษย์มีเรื่องของไฟฟ้านะครับมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตดิจิตอลเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะครับและอันนี้จะเป็นการปฏิวัติครั้งที่สี่คือ biological evolution นะครับทางทีม analyst ของ Baillie Gifford บอกว่าอย่างนี้ว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าต่อให้เทคโนโลยีมันไปไกลแค่ไหนเนี่ยเราสะดวกสบายเรามีพลังงานไฟฟ้ามีรถยนต์ไฟฟ้าใช้ยังไงก็ตามมนุษย์ก็ยังเสียชีวิตด้วยโรคภัยต่างๆอยู่นะครับการ unlock การปลดล็อกกล่องดำตรงนี้ได้เนี่ยน่าจะทำให้เกิดศักยภาพใหม่ๆ Market Cap ใหม่ๆ Market Value ใหม่ๆนะครับให้กับตลาดการลงทุนมีโอกาสเกิดขึ้นมากมายนะครับร่างกายของเราเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนมากและยังไม่เคยมีการ break through ตรงนี้ได้เสียทีนะครับแต่ต้องบอกว่าในอดีตนะครับการค้นคว้าพัฒนายาใหม่ๆหรือก็วิธีการรักษาโรคเนี่ยใช้เรื่องดวงมาประกอบนะครับก็ทางคุณ analyst เนี่ยเขาก็บอกว่าคุณโรสเขาก็บอกว่า ยกตัวอย่างเช่นไวอากราเนาะเรื่องของแก้ปัญหาเรื่องของการแข็งตัวในอวัยวะบางจุดของท่านชายเนี่ยก็คือว่าเป็นการสุ่มเอาเนาะว่าใส่ยาเข้าไปแล้วไปดูซิว่าร่างกายตรงไหนเนี่ยมันแข็งขึ้นมานะครับบางทีก็ไปแข็งตรงท้องมั่งบางทีก็ไปแข็งตรงหัวไหล่บ้างนะครับจนไปเจอว่าเฮ้ยถ้าใส่ยาผสมส่วนผสมแบบนี้มันจะไปแข็งตรงจุดที่เราต้องการพอดีนะครับก็เลยเป็นเกิดยาไวอากราขึ้นมานะครับเป็นการสุ่มเอาแล้วประกอบด้วยความโชคดีว่าเจอหรือเปล่าแต่ปัจจุบันนี้นะครับเทคโนโลยีก็พัฒนามากขึ้นนะครับเรื่องของ เอ ไอ Machine Learning เรื่องของ Semiconductor ที่มันเล็กลงไปประสิทธิภาพประมวลผลเร็วขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะเขาเรียกว่ามันจะ converge กัน มันจะมาผสมผสานกันเกิดเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราเอ่อมนุษยชาติเนี่ยสามารถเข้าถึงนวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆได้นะครับ เดิมทีใช้แบบสุ่มใช้โชคช่วยนะครับ แต่การพัฒนาจากตรงนี้ไปจะเป็นเรื่องของการใช้หลักการใช้เหตุผล ใช้การสังเกตการที่เป็นข้อมูลจริงๆเนี่ยมาเพื่อพัฒนาได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมีข้อมูลมากขึ้น เราก็ทำของได้ดีขึ้นนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น วัคซีนเนี่ยที่พัฒนาขึ้นได้เร็วมากนะอย่างช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเออถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยการพัฒนาวัคซีนอย่างช่วงแรกๆเนาะที่เรื่องโรคมันเริ่มเข้ามาระบาดเนี่ยคนก็จะ predict นะครับบอกว่าเฮ้ยวัคซีนเนี่ยจริงๆแล้วต้องรอแบบเอ่อ clinical trial นะประมาณปีหนึ่งปีครึ่ง กว่าจะใช้ได้จริง สอง ปี กว่าจะออกสู่ mass ก็ สาม ปีนะครับจำได้ในช่วงแรกๆ แต่ว่ากฏว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันล้ำกว่านั้นนะมันทำให้โมเดอร์นาเนี่ยสามารถคิดค้นสูตรในการแก้ปัญหาโรคนี้ได้เนี่ยภายใน สอง วันนะครับซึ่งมันเร็วกว่าเดิมมากที่ใช้เวลาประมาณ ห้า ปีโควิด สิบเก้า ก็เลยเป็นวิกฤตของไวรัสที่หายเร็วกว่า เรียกว่าเกือบจะหายเร็วกว่าวิกฤตใดๆที่ผ่านมาในอดีตนะครับก็ด้วยเทคโนโลยีด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยนะครับที่มันไปไกลมากๆแล้วปัจจุบันนี้นะครับต้นทุนการทำ gene mapping นะครับคือการบอกว่าเฮ้ย การทำสแกนเนาะถ้าพูดง่ายๆคือภาษาว่าสแกนว่าเอ้ยเซลล์จีนของเอ่อ ดี เอ็น เอ ของแต่ละคนเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงมีการเรียงเป็นยังไงบ้างไอ้รหัสสี่ตัวเนี่ยมันเรียงยังไงนะครับเดิมทีถ้าทำในปี สองพันหนึ่ง นะตอนแรกก่อนจะมี iPhone ประมาณ แปด ปีนะครับ สองพันหนึ่ง เนี่ยใช้ประมาณร้อยล้านเหรียญต่อหนึ่งครั้งนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันลงมาอย่างมหาศาลนะครับเหลือแค่เจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ลงมาไม่รู้กี่เท่าเดี๋ยวโชว์ภาพให้ดูนะครับแต่ว่ามันปรับตัวลดลงมาเร็วเพราะว่า cost เนี่ยมันคือเทคโนโลยีมันถูกลงเนาะมันพัฒนาดีขึ้นนะครับตามหลักของ Moore's Law นะครับก็คือเอ่อทุกๆสองปีเซมิคอนดักเตอร์จะสามารถเพิ่มขึ้นได้ประมาณสองเท่าและทำให้การประมวลผลดีขึ้นราคาถูกลงสองเท่าคอมพิวเตอร์เร็วขึ้นราคาถูกลงนะครับแต่ว่า Gene Editing เรื่องของ Gene Mapping เนี่ยมันถูกลงเร็วกว่านั้นอีกนะครับแปลว่ามันมี exponential growth ที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญถ้าดูในเชิงของเอ่อภาพ environment ของการพัฒนากลุ่มการแพทย์เนี่ยก็จะพบว่าเรื่องของกฎหมายและจริยธรรมเนี่ยมีความแตกต่างกันแต่ละกลุ่มภูมิภาคแต่ละกลุ่มประเทศแต่ละ กลุ่มวิจัยเนาะอย่างเช่นจีนก็แบบหนึ่ง ยู เอส ก็แบบหนึ่งเยอรมันก็แบบหนึ่งอิตาลีก็แบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการพัฒนาค้นคว้าเหล่านี้มันจะยังเป็นกลุ่มอยู่เขาเรียกว่า Hub เนาะ Innovation Hub ต่างๆ Hub ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะอยู่ใน ยู เอส นะครับ อยู่ในบอสตัน อยู่ในซานฟรานนะครับ แต่ว่าทางคุณโรสเนี่ยก็บอกว่าเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นในจีนนะครับ เริ่มเห็นใน ยู เค เริ่มเห็นในกลุ่มยุโรปเนี่ยมีการพัฒนาที่เป็นสตาร์ทอัพมั่งนะครับ เป็นเรื่องของการใช้ เอ ไอ Machine Learning เนี่ยเข้ามาเริ่มที่จะ crack ปัญหาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มๆเนาะ ยังไม่มีการที่จะแบบ collaboration ทั้งโลกแบบเทคโนโลยีอื่นๆซะเท่าไหร่นะครับ แยกกันทำเพราะมันมีเรื่องของจริยธรรมกับกฎหมายว่าที่ไหนให้ทำที่ไหนไม่ให้ทำนะครับ มันก็เลยอาจจะแอบช้ากว่านิดนึง แต่ว่ามันจะเป็นกลุ่มๆอยู่นะครับ เด่นสุดยังเป็น ยู เอส แต่จีนค่อยๆมานะครับ Moore's Law ที่ว่าเมื่อกี้ก็คือว่าเอ้ยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านพ้นไปนะครับ เส้นสีเหลืองคือว่าต้นทุนของการคำนวณเนี่ยมันจะค่อยๆ ถูกลงถูกลงไปเรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่เกิดขึ้นตามเซมิคอนดักเตอร์ที่สามารถพัฒนาและยัดลงไปในแผงได้นะครับ มันก็จะถูกลงเรื่อยๆนะครับ scalable มากขึ้นออกตลาด mass ได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าเส้นสีแดงเนี่ยคือต้นทุนของการทำ gene mapping นะครับ มันถูกลงมาเร็วกว่าสิ่งที่คาดไว้อีกนะฮะไอ้ Moore's Law นี่ก็เร็วแล้วนะ แต่ว่า gene editing cost เนี่ยลงมาต่ำกว่านั้นอีกนะครับ Moore's Law นะครับก็คือบอกว่า Moore's Law มัวรออะไรอยู่นะครับ ก็คือบอกว่าลงทุนได้แล้วคุณโรสบอกนะครับมัวรออะไรอยู่นะครับเพราะเป็นปัจจุบันนี้นะครับลงมาต่ำมากๆแล้ว แปลว่ามันใกล้เข้าสู่จุดที่จะ commercialize ได้แล้วนะครับ มาสรุป สอง กันบ้างครับ สรุป สอง ก็คือว่าแล้วมีหุ้นอะไรบ้างนะครับเขาก็ยกตัวอย่างมาให้ฟังนะครับ ว่ามันมีหุ้นอะไรบ้างที่กำลังทำหน้าที่อะไรอยู่นะครับ เช่น Illumina นะครับ อันนี้เราได้ยินชื่อกันมานานเนาะ Baillie Gifford เขาบอกเขาลงทุนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วนะครับ โตมาหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทำ Genomic Sequencing นะครับ ก็คือมานั่งดูว่าเฮ้ยมันเรียงตัวยังไง มันอยู่ตรงไหนบ้าง มันหน้าตาของมันเป็นยังไงบ้างในแต่ละคนนะครับ ตรงนี้ก็คือที่มัน cost มันถูกลง มี เท็น เอ็กซ์ นะครับ เท็น เอ็กซ์ Genomic นะครับ ไม่ใช่ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ เท็น เอ็กซ์ Genomic ทำโปรไฟล์เซลล์นะครับ เพื่อหาว่าเซลล์ที่ผิดปกติเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เมื่อเปรียบเทียบกับแสนแสนเซลล์ที่อยู่รอบๆมันแล้วเนี่ย มันมีความผิดปกติตรงไหนหรือเปล่า แล้วจะได้สามารถเปรียบเทียบและสามารถที่จะกำหนดได้ว่า address ได้ว่าเอ้ยเซลล์ผิดปกติเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ พอเทียบได้แล้วเนี่ยโบนาน่าก็มาพัฒนาต่อครับ ทำ messenger protein นะครับ ก็คือทำเหมือนกับให้ให้เซลล์เหล่านี้มันสามารถเราจะคุยกับมันได้นะ เราสามารถส่งสารบางอย่าง ส่งโปรตีนบางอย่างเข้าไปให้มันสามารถทำงานในสิ่งที่เราต้องการได้ ทำงานในรูปแบบที่เราต้องการได้ ถ้าขั้นเริ่มต้นเลยคือเรื่องของว่าถ้าเซลล์ไหนมันเริ่มทำงานผิดปกตินะครับ มันเริ่มมีอาการงงๆนะฮะ เริ่มจะกลายเป็นแบบจุดเริ่มต้นของเซลล์มะเร็งที่ผิดปกติเนี่ย ก็ส่ง message เข้าไปฮะ ส่งสารตัวหนึ่งเข้าไปบอกว่า เฮ้ยไอเฮียกลับมารู้เรื่องเหมือนเดิมแล้วนะ ไม่ต้องงงแล้วนะ อย่าไปทำตัวผิดแผกแปลกแนวนะครับ อย่าไปทำตัวให้เกิดเป็นโรคอะไรขึ้นมานะ ส่งสารเข้าไปให้มันทำหน้าที่กลับมาเป็นเซลล์เหมือนอื่นๆปกตินะครับ แต่เดิมทีเนี่ยสิ่งที่นี้เกิดขึ้นไม่ได้ก็คือว่าเราไม่สามารถทำ gene mapping ได้ เราไม่สามารถทำ gene profiling ได้ เราไม่สามารถรู้ว่าแต่ละเซลล์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของร่างกายทำหน้าที่อะไร ปัจจุบันเนี่ยค่อยๆทำได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราจะส่งสารเนี่ยทีนี้เราจะรู้แล้วว่าเราต้องส่งสารตัวนี้ไปให้เซลล์ไหนเพื่อคุยกับเซลล์ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าในเชิงของศัพท์ศัพท์เทคนิคเนาะมันก็คงลึกกว่านี้ แต่ว่าผมก็เข้าใจเท่าที่จะอธิบายได้นะครับ ก็คือแต่เดิมที่รู้แล้วมันอยู่ตรงไหน รู้แล้วมันผิดยังไง ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องส่งอะไรเพื่อไปคุยกับเขานะครับ เป็นเรื่องของ language นะครับ เหมือนกับว่าเราสามารถคุยและก็สั่งการสั่งงานการทำงานของเซลล์นั้นๆได้นะครับ มันจะเล็กลงไปในระดับอะตอมนะ ก็จะเล็กลงเองนะครับ ซึ่งเชื่อว่าถ้าทำได้โรคหนึ่งนะครับ ถ้าเราสามารถคุยรักษาปรับเปลี่ยนป้องกันได้สักโรคหนึ่งแล้วเนี่ย เชื่อว่ามันจะเป็นลักษณะของเทคโนโลยีแพลตฟอร์มที่สามารถ apply สิ่งนี้กับโรคอื่นๆได้ด้วยนะครับ พอมันสามารถทำแก้โรคหนึ่งได้แล้ว มันจะทำแก้โรคที่สองโรคที่สามได้ด้วยวิธีการคล้ายๆกันนะครับ คุณโรสเขาก็เชื่ออย่างนั้น พอมันเป็นเทคโนโลยีแพลตฟอร์มเนี่ย มันก็สามารถที่จะสเกลได้นะครับ สามารถที่จะให้แต่ละบริษัทเนาะที่อยากจะแก้ปัญหาโรคต่างๆเนี่ยเข้ามา join เข้ามา collab เพื่อพยายามที่จะพัฒนายาสำหรับแต่ละโรคได้เร็วมากขึ้น ไม่ต้องทำทีละตัวเหมือนแต่ก่อนละ ไม่ต้องทำทีละโรคทีละยาทีละเวอร์ชันเข้าคลินิก เข้าวิธีการทดสอบนะครับ เข้ากระบวนการ แล้วค่อยออกมาขายมันจะช้า แต่ว่าตอนนี้ถ้าเป็นแพลตฟอร์มเนาะมันก็สามารถที่จะเชื่อมโยง แล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาแบบร่วมกันได้นะครับ เปลี่ยนเซลล์ในร่างกายให้เป็นโรงงานผลิตยารักษานะครับ อันนี้ก็เป็น step ต่อไปเนาะหลังจากที่เราคุยกับเซลล์แต่ละเซลล์รู้เรื่องแล้วว่าเขาต้องปรับตัวยังไง เขาต้องแก้ความผิดปกติยังไง ก็สามารถที่จะค่อยๆพัฒนาให้เป็นกลุ่ม สามารถสร้างยารักษาโรคของตัวเขาเองได้ ซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะต้องมีเซลล์เป็นของตัวเอง ต้องมี identity เป็นของตัวเองนะครับ เดิมทีเนี่ยไม่สามารถที่จะพัฒนาเซลล์เอามาเลี้ยงทำเป็นเซลล์ทำเป็นเนื้อเยื่อ แล้วส่งกลับไปที่คนได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถ identify ได้แล้วว่าเฮ้ยถ้าพัฒนาในระดับนี้พัฒนาในรูปแบบนี้จะสามารถกลับไปเป็นอวัยวะ กลับไปซ่อมแซมส่วนของแต่ละคนนั้นได้นะครับ คือ identify ได้มันก็สามารถรักษาโรคได้ในวงกว้างมากขึ้นนะครับ รักษาไม่พอยังป้องกันได้ด้วยนะครับ ป้องกันได้นี่โอ้โหผมคิดว่า value ตรงนั้นมันมหาศาลมากนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะมีวิธีการในการป้องกันโรคของตัวเองในอนาคตได้นะครับ รู้กันตั้งแต่เด็กอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้นะฮะ คุณโรสบอกว่ามะเร็งจะกลายเป็นประวัติศาสตร์นะครับในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ คือโรคนี้ก็ไม่เคยจะรักษากันได้นะครับ อย่างเก่งก็คือชะลอนะครับ แต่ว่ามะเร็งจะถูกรักษาและหายไปจากโลกใบนี้ภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ การปรับแต่งพันธุกรรมนะครับจะเป็นเรื่องปกตินะครับ เหมือนการตรวจเลือดเลยนะฮะ ราคาจะเท่ากับการตรวจเลือดเลย เขาบอกว่าคนอาจจะงงนะครับว่า เฮ้ยทำไมคุณมีเด็กคุณมีลูกคลอดมาใหม่ ทำไมคุณไม่ทำ ดี เอ็น เอ sequencing ไม่ทำ ดี เอ็น เอ gene mapping นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องผิดปกติกันไปถ้าไม่ทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ราคาจะถูกลงมานะครับ รวมไปถึงว่าป้องกันละ รักษาแล้ว แล้วยังไปถึงว่าผลิตยาแล้วนะ สุดท้ายก็คือว่าแล้วเราจะ anti aging ได้ไหม เราจะมีอายุวัฒนะหรือเปล่า เราไม่มีโรคแล้ว แต่ว่าเซลล์มันยังแก่ตัวอยู่เนาะ พอแก่ตัวไปเซลล์มันหยุดทำงาน เราก็แก่เราก็เสียชีวิตจากตรงนั้นได้อยู่ดี อายุมีจำกัด แต่พอไปถึงระดับที่คุยกับเซลล์ได้แล้วเป็นไปได้ไหมว่าเราจะไม่ตายนะครับ เราจะไม่ตายนะครับ เว้นเสียแต่ว่าเราไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เสียก่อน ถ้าร่างกายเราสามารถที่จะกลับมา turn back the clock ได้ มันก็เป็นโอกาสให้เรามีอายุที่ยาวนานมากขึ้นนะครับ ตามที่กำลังทรัพย์จะมีนะครับ แล้วก็จะทำให้ investment industry เนี่ยดูน่าสนใจขึ้นอีก เพราะเราต้องเผื่อเงินสำหรับอายุหลังเกษียณไปอีกนานพอสมควรนะครับ การลงทุนก็จะน่าสำคัญมากขึ้นไปอีกนะฮะ ถามว่า turn back the clock ได้ไหมนะครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันหก แล้วนะครับ คุณ professor ยามานากะนะครับ ยามานากะเขาทำให้วงการค่อนข้างช็อกมาก อันนี้เป็นเสริมเข้ามาเนาะเอ่อเป็นเนื้อหาเสริมนะครับ คุณยามานากะเนี่ยเขาก็ทำให้วงการช็อกมากว่าเขาสามารถที่จะทำให้เซลล์ย้อนอายุตัวเองได้ครับ ย้อนเวลาได้นะครับ หลักการมันก็มีเบื้องต้นง่ายๆ แค่ว่าทำไมมนุษย์ยังสามารถจะผลิตเซลล์ที่มีอายุมากกว่าชีวิตตัวเองได้นะครับ เขาเห็นในเรื่องของออคุณแม่เนาะที่ตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็ออกลูกนะไม่ใช่แม่เขานะครับ คือเกิดเพศเพศหญิงที่เป็นแม่คนเนาะสามารถที่จะผลิตเซลล์ของทารก ผลิตเซลล์ของลูกอ่อนเนี่ยให้สามารถมีอายุมากกว่าตัวคุณแม่เองได้ อันนี้คือฟังแล้วมันก็เหมือนธรรมดานะ แต่จริงๆแล้วถ้าพูดในเชิงว่าเฮ้ยมนุษย์มันสามารถที่จะสร้างเซลล์ที่มีอายุมากขึ้น หรือว่ามีอายุแบบตั้งแต่ baby อ่ะถูกป่ะเพราะว่าอายุจะเกิดมาต้องถ้าเด็กเกิดมาต้องมีอายุประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเนาะแต่มันเกิดมาจากของร่างกายแม่ที่อายุประมาณ สี่สิบ ปีแล้ว อีก สี่สิบ ปีจะหมดอายุขัยทำไมถึงสร้างเซลล์ที่จะมีอายุ แปดสิบ ปีถึง ร้อย ปีข้างหน้าได้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นคำถามให้ทางคุณยามานากะเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเป็นไปได้ไหมว่าเราจะสามารถส่ง message บางอย่าง ให้เซลล์บางชิ้นของเราเนี่ยสามารถย้อนกลับทำงานย้อนกลับได้ แล้วก็ไปมีอายุเหมือนเริ่มต้นเซลล์ใหม่ๆ เริ่มต้นเกิดเซลล์นั้นใหม่ๆนะครับ มันเกิดขึ้นในธรรมชาติแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์กำลังเอาธรรมชาติอันนั้นมาประยุกต์ใช้กับเซลล์ของมนุษย์ที่เริ่มแก่ตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงทุนในกลุ่มที่เป็นนวัตกรรมการแพทย์เนี่ยข่าวพวกนี้จะค่อนข้างเข้ามามีผลมากๆเนาะ เพราะมันเป็นการ break through ไปเรื่อยๆทีละนิด แต่ว่าก็ต้องมองว่ายังอีกไกลมากๆกว่าจะถึงจุดที่เรียกว่ามนุษย์จะเป็นอมตะนะครับ อันนี้ก็เป็นความน่าตื่นเต้นสำหรับคนที่ถือลงทุนอยู่นะครับ บริษัทไหนได้ไปต่อนะครับ ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเทรนด์เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูเรื่องบริษัทกันบ้างนะครับ เขาก็มองว่าทางคุณโรสเนาะของ Baillie Gifford เนี่ยมองว่าปัจจัยความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ของบริษัทต่างๆ ที่จะเป็นอยู่ในกลุ่มนี้จะมีลักษณะยังไงบ้างนะครับ ต้องเป็นเทคโนโลยีที่สามารถประยุกต์ใช้ได้กับหลาย ๆ โรคนะครับ อันนี้ชัดเจน ถ้าแบบเดิมคือ traditional pharmacy เนี่ยก็คือพัฒนาแบบหนึ่งทดสอบแบบหนึ่งแล้วก็เพื่อที่จะไปรักษาเพียงโรคใดโรคหนึ่งแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยไม่ work เขาบอกว่าต้องเป็นเทคโนโลยีแพลตฟอร์มนะครับเขามองหาสิ่งนี้ ต้องสามารถทำซ้ำได้นะครับ เพื่อสเกลไปสู่ mass ให้เร็วขึ้นต้นทุนต่ำลง และสามารถได้ margin ที่สูงขึ้นนะครับต้องมีอัตราการสำเร็จจากทดสอบที่ดีกว่าเดิม เดิมทีเนี่ยกระบวนการทดสอบยาเนี่ยยังเก่งคือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์มียา สิบ ตัวส่งเข้าไปทดสอบออกมาใช้จริงเนี่ยจะได้แค่ หนึ่ง ใน สิบ นี่คืออย่างเก่งแล้วนะ เคยได้ยินตัวเลขว่ามันน้อยกว่านั้นเยอะนะครับ แต่ว่านี่คือ หนึ่ง ใน สิบ แล้ว น่าจะเป็นโรคทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่บริษัทชื่อ Alnylam นะฮะ Alnylam นะฮะสามารถทำได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วในบางประเภทนะครับ แปลว่าไอ้เรื่อง precision เนอะไอ้เรื่องความถูกต้องความแม่นยำของข้อมูลที่มันเข้ามาช่วยการพัฒนายาเนี่ย มันทำให้กระบวนการส่งผ่านยาไปทดสอบ เพื่อเอาไปใช้จริง เพื่อขออนุมัติ เพื่อขอสแตมป์เนี่ย มันทำให้กระบวนการมันสั้นลงได้ คือไม่ได้ผิดพลาดเยอะเนาะ ส่งไปไม่ได้ error เยอะมาก ส่งไปร้อยตัวถูก หกสิบ ตัวเนี่ย มันก็แปลว่าคุณภาพในการพัฒนากระบวนการพัฒนาเนี่ยมันดีขึ้นมากๆนะครับ อย่างมีนัยสำคัญ มีทีมบริหารที่เข้าใจนะครับ การผสมผสานระหว่าง Computer Science กับ Biologist นะครับ เดิมทีเรามีแต่เฉพาะนักชีววิทยานะครับ เพื่อพัฒนายาเพื่อทำการทดลอง แต่เดี๋ยวนี้ต้องมี Computer Science เข้ามาเกี่ยวนะครับ ค่าตัวก็จะแพงมหาศาลนะครับ ผสมกันเสร็จต้องมีผู้บริหารที่เข้าใจ สองศาสตร์นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะไม่เกิดการพัฒนาในรูปแบบใหม่ๆ ต้องมีผู้บริหารที่มีประวัติศาสตร์ มีประวัติการทำงาน มีความชำนาญที่สอดคล้องทั้งสองสาขาด้วย เพราะฉะนั้นบริษัทที่จะลงทุนได้มันก็จะจะน้อยลงไปอีกนะฮะ ตัวอย่างก็คือ Exscientia ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ถ้าใครอยากหาข้อมูลเพิ่มไปลองไปดูได้นะครับ ข้อมูลมีมากมาย บอกมาเลยดีกว่าว่าหุ้นอะไรนะครับ เขาก็บอกมานะครับ มีประมาณ หก ตัวจริงๆ ก็ดูได้จากตัว Fund Fact Sheet นะเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็มีข้อมูลมาประกอบด้วยว่าแต่ละตัวที่เขาลงเนี่ยเขามองหาฟังก์ชันอะไรในแต่ละบริษัทนะครับ ก็มีประมาณ หก ตัวผมก็ลองยกตัวอย่างมาให้ดูนะว่าแต่ละตัวหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ Illumina นะครับ Illumina ก็ทำเรื่องของอย่างที่บอก ดี เอ็น เอ sequencing นะครับ เรื่องของวิธีการในการตรวจ cancer ตรวจเรื่องของโรคต่างๆนะครับ อ่านออกมั่งอ่านไม่ออกมั่งนะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าเราเข้าใจแหละว่าเขาก็อยู่ในกระบวนการขั้นต้นนะครับ แต่ว่าเริ่มมีกำไรต่อเนื่องนะครับ เอางบจาก investing dot com มาดูนะครับ รายได้มากำไรก็มีนะครับ ไม่ได้ขาดทุนแบบรุนแรงมาก อันนี้คือเรือธงหัวหอกนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ ตัวที่ว่า เท็น เอ็กซ์ Genomic นะครับทำเรื่องของ mapping เนาะทำเรื่องของ profiling นะครับ ก็จะเห็นว่าเริ่มแล้วนะฮะ มีปีก่อนนะครับ อันนี้คืองบรายปีเนาะ ขาดทุนขาดทุนขาดทุน มี bloodbath อันนึงนะ มีอ่างเลือดหนึ่งครั้งนะครับ แต่งบภายในปีนี้เนาะมีนามิถุนานะครับ กันยาที่ผ่านมาก็ขาดทุนน้อยลงแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูใน detail เนาะ ถ้าท่านสนใจอยากจะลงทุนแบบจังหนับเลยเป็นตัวตัวเลยเนี่ย ต้องไปดูใน detail เนาะว่าไอ้กดไอ้ตรงเนี้ยที่เกิดขาดทุนมหาศาลเนี่ยมันเกิดจากอะไรและมันเป็น one time หรือเปล่านะครับ อันนี้เอาภาพรวมมาให้ดูกันนะครับ Single Cell นะครับ Expression นะครับ การ Expression คือแบบภาษาเนาะที่คุยกันได้ว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนมันทำหน้าที่อะไรนะครับ Target Gene Expression นะครับ ก็คือ target ไปเลยว่าจีนไหนนะครับ พูดลึกกันไปเดี๋ยวจะงงนะครับ เพราะผมก็งงเหมือนกันนะครับ เรื่องของ Exscientia นะครับเอ่อ บริษัทที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ เรื่องของการทำเอา เอ ไอ ดีไซน์ยานะครับ สวัสดีครับ เอ ไอ มาดีไซน์ยานะครับ เพราะฉะนั้นต้อง bet กันดูนะครับว่าเรามั่นใจเราเชื่อหรือเปล่าว่ามนุษย์จะสามารถ break through ตรงนี้ได้ ก็เห็นนะครับ ก็งบก็เป็นเป็นแท่งสีเทาใหญ่ๆแบบนี้ ก็สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างที่ว่านะ เรื่องของวิจัยพัฒนาเนี่ย เรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ก็ต้องมีงบที่มหาศาลนะครับ รอจนกว่ามันจะ commercialize ได้เนาะ จนทำของขายได้เมื่อไหร่เนี่ย ค่อยกลับมาเป็นกำไรนะครับ อย่างมหาศาลอีกที ถ้าทำได้นะครับ if any นะครับไลเอลนะครับไลเอลนะครับ ไม่ใช่ไลโอนะครับ ไม่ใช่ยาปลูกผมนะ เออก็ ไลเอลนะครับ ก็ทำเรื่องของ T cell นะ รักษาพวก tumor นะ พวกแบบว่าเนื้องอก รักษาพวกเนื้อแบบเซลล์มะเร็งที่แบบขั้นต้นๆอย่างนี้นะครับ ก็มีกระบวนการให้ดูนะว่าอยู่ในกระบวนการไหนแล้วนะครับ สามารถไปดูในเว็บไซต์ได้ งบก็ขาดทุนชวนนะฮะ เพิ่งตั้งมาไม่นานแต่ว่าก็ขาดทุนเอ่ออย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับแล้วก็ทำใจกับกลุ่ม sector นี้นะครับ ก็มาดูกองกันบ้างนะฮะ ถ้าจะพูดถึง genomic นะก็มี สอง กองนะที่ผมเห็นอยู่ชัดๆเลยก็เรื่องของ Baillie Gifford นะครับที่อยู่ใน เอส ซี บี นะครับกับตัวที่เป็น ARKG ไม่ว่าจะเป็นธนชาต Eastspring หรือเอ่อ เอส ซี บี ก็แล้วแต่นะครับที่มี ARKG ทั้งหลายแหล่เนี่ย Baillie Gifford นะครับถ้าเปรียบเทียบเนาะ Baillie Gifford เนี่ยจะเป็นทรงที่แบบว่ากระจายตัวกว่าหน่อยนะครับ ถ้าดูข้อแตกต่างเนาะกระจายตัวกว่าหน่อยนะครับ จะออกไปจาก ยู เอส พอสมควรเนาะอยู่ประมาณ สอง ใน สาม ที่เหลือจะเป็น international นะครับ ผลตอบแทนเนี่ยก็ค่อนข้าง stable เหมือนกันประมาณหนึ่งนะครับ เนื่องจากเขาลงแบบกลุ่มที่เป็นกระจายความเสี่ยงหน่อยนะครับ และเลือกที่จะเป็น quality of management ผสมเข้าไปด้วย ตัวที่หนักๆก็ Moderna นะครับ ก็จะมีแบบ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์มั่ง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์มั่ง ไม่ได้ทุ่มแบบ สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับ ผลตอบแทนก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะด้วยเพราะว่าไซส์ของกองทุนเนี่ยยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับนะเทียบกับ ARKG เนาะ มาดู ARKG กันบ้างครับ ARKG อย่างที่บอกฮะจะเป็นตัวที่แบบว่าเน้นไปที่North America เป็นหลักนะครับ แล้วก็กลุ่มลงทุนเนี่ยก็จะเป็นแบบ หน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่าจะเน้นไปที่สหรัฐนะครับ แล้วก็เน้นลงทุนในกลุ่มที่เป็น genomic เลยนะครับ เป็น molecular เลยนะฮะ ลงไปตรงนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ Baillie Gifford เนี่ย จะยังมีความเป็น healthcare equipment supplier อยู่บ้างนะครับ ยังมีความเป็น life science tool เป็น service อยู่บ้างนะครับ ผสมผสมหน่อย แต่ถ้าเอา genomic pure ๆเนี่ยก็ต้องมาที่ ARKG นะครับ ก็จะมีความผันผวนมากกว่านะครับ จะเห็นว่ากราฟในช่วงที่ผ่านมา ถ้าผลตอบแทน หนึ่ง ปีเนี่ย ARKG สู้ไม่ได้นะ แต่ว่าไซส์มันใหญ่กว่าก็เข้าใจนะ เพราะว่าไปลงทุนตัวเล็กๆเนี่ยบางทีมันก็ราคามันอาจจะผันผวนได้นะครับ เพราะฉะนั้น ARKG กับ Baillie Gifford หน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้ากระจายหน่อยก็ Baillie Gifford แต่ถ้าอยากได้โฟกัสเลยก็ ARKG ของ ARK Invest นะครับ ความผันผวนก็จะต่างกันนะครับ สุดท้ายนะครับคำเตือนการลงทุนในกลุ่มนวัตกรรมการแพทย์นะครับ ถือว่ายังเป็นการกระจุกตัวสูงนะ และเป็นธีมที่อยู่ในช่วงต้นมากๆนะครับ ยังไม่สามารถ commercialize ได้ในแบบวงกว้างนะครับ ยังเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลงทุนแบบนานหน่อยนะครับ กว่าจะดอกออกผลเนี่ยอาจจะนานมากๆนะครับ ถ้าในคลิปของคุณโรสเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ สิบ ปีอาจจะเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักวิจัย ปกติเขาจะเห็นอนาคตเร็วกว่าเราเนาะถ้าเขายังบอก สิบ ปีมันเป็นไปได้ว่าอาจจะนานกว่านั้นนะครับหรืออาจจะเร็วมากๆก็ได้นะครับถ้ามันมีการ converge มันมีการ merging ของเทคโนโลยีกับการแพทย์ได้ดีมากๆเกินกว่าที่เราคาดไว้ มันก็จะเร็วมากๆนะครับเพราะมันเป็นแพลตฟอร์มเนาะ กลุ่มเป็นกลุ่มที่ยังมีค่าใช้จ่ายส่วน อาร์ แอนด์ ดี เยอะนะครับ และมีตลอดเวลานะครับ ไม่สามารถลดได้ด้วยนะฮะ ถ้าไม่สามารถจะ commercialize ได้ ก็ยังจะขาดทุนอยู่อย่างนั้น และขาดทุนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ต้องทำใจ ควรจะถือลงทุนระยะยาวประมาณ ห้าถึงสิบ ปีนะ มีสัดส่วนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต นี่คือกรณีชอบมากๆแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านรู้สึกชอบ แต่ว่าอยากจะลงทุนในลักษณะ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามารถไป blend ในกลุ่มที่เป็น traditional healthcare ได้นะครับ กลุ่มกอง healthcare ทั่วๆไป มาผสมกับนวัตกรรมนะครับ สัดส่วนรวมกันไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเหมาะนะ อาจจะแบ่งเป็น ห้า ห้า ก็ได้ ถ้าท่านอยากจะไปทั้งสองอย่าง อยากเอากระจายความเสี่ยงด้วย และอยากเอานวัตกรรมล้ำๆด้วยนะครับ กระจายความเสี่ยงได้นะครับ มองโลกในแง่ดีนะครับ สุดท้ายนะครับ การลงทุนในหุ้นกลุ่มที่กำลังเป็นช่วงเริ่มต้นเนี่ยเหมือนได้สนับสนุนเทคโนโลยีนั้นๆให้มันเกิดนะครับ อันนี้ Baillie Gifford บอกนะครับว่าเราในฐานะนักลงทุนเนี่ยถ้าอยากจะเอาใจช่วยธีมการลงทุนแบบไหนให้มันเกิดเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือเข้าไปลงทุนในบริษัทกลุ่มนั้นนะครับเพื่อให้เขามีเงินลงทุน เพื่อให้เขามี capital ในการที่จะทำ อาร์ แอนด์ ดี ได้ต่อ ถ้ามันจะขาดทุนขึ้นมาก็เหมือนกับว่าเราเป็นนักลงทุนนะเป็นผู้ถือหุ้นของเขาก็เป็นไปได้นะครับว่ามันจะขาดทุนแต่ว่าเรามอง long term goal นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Baillie Gifford ให้นิยามไว้ในว่า actual investor ก็คือคนที่เข้าไปลงทุนเพื่อให้กลุ่มนั้นเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เพื่อให้สินค้านั้นมันเกิดจริงๆ ไม่ใช่ลงทุนเพื่อเก็งกำไรหรือเพียงตัวเลขเพียงอย่างเดียวนะครับกลุ่มการนวัตกรรมการแพทย์เนี่ยยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ยังมีการให้เรื่องให้ค้นพบ แล้วก็พัฒนาได้อีกมากนะครับ เพราะอย่างที่บอกในช่วงต้นว่าเรื่องของร่างกายมนุษย์เนี่ยมันเรื่องของ black box นะถ้าสามารถที่จะ unlock มันได้เนี่ยมันก็มีอีกศักยภาพอีกหลายอย่างนะครับ เช่นอาจจะมีบางกลุ่มนะเซลล์ประสาทบางเส้นนะครับจะเอามาใช้มีเซลล์ประสาทบางเส้นที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะมีการเอามาใช้นะเหมือนที่ Metaverse บอกไว้นะ Meta ของ Facebook บอกไว้นะอาจจะขอเอาเส้นประสาทบางเส้นนะครับมาเชื่อมโยงเข้ากับอุปกรณ์เทคโนโลยีเพื่อให้เราสามารถที่จะ sensing เพื่อเราสามารถทำ เอ อาร์ วี อาร์ ได้ดีขึ้นก็เป็นไปได้ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มการแพทย์เนี่ยมันยังมีเรื่องที่เราต้องสามารถที่จะเป็น potential growth ได้เยอะนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถถือลงทุนได้นานพอไหมและเราเชื่อมั่นในพื้นฐานของมันในเรื่องของแนวโน้มโอกาสการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ อันนี้บอกตามตรงว่าก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ การลงทุนในกลุ่ม thematic แบบนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะเข้าใจยากด้วย ติดตามยากนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจต้องรอนานๆนะครับ น่าจะเป็นของกลุ่มที่เชื่อจริงๆว่าเฮ้ยการแพทย์จะต้องถูก unlock เป็น the fourth revolution นะครับที่เราจะสามารถมีอายุนานขึ้นมีโรคภัยไข้เจ็บน้อยลง หรือว่าอย่างน้อยก็ เราสามารถป้องกันได้ในช่วงเบื้องต้นนะครับ ส่วนตัวผมก็แอบชอบนะครับ ก็ลงทุนตามสัดส่วนนะครับ ไม่ให้ความเสี่ยงของพอร์ตเรามากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเราต้องยึดโยงเรื่องของ story เรื่องของ investment thesis ไว้เสมอเนอะเพื่อให้เราสามารถอยู่กับการลงทุนได้นานนะครับ วันนี้ก็สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจประกอบการลงทุนของท่านได้ในระยะยาวนะครับ ถ้ามีคำถามตรงไหนมีคอมเมนต์อะไรอยากจะเพิ่มเติมนะครับ อยากให้หยิบกลุ่มไหนใน สี่ กลุ่มของ Baillie Gifford มาพูดต่อไปจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ